สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สวนที่ไร่นะครับศิริพิษการ์เด้นนะครับผมวันนี้เรามา กำจัดศัตรูพืชนะครับ ซึ่งเป็นหนอนนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้น ให้ดูว่าหนอนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ที่เราเจอกัน
น่ากลัวว่า เราต้องกำจัดมัน อืมอืม
ไปฉีดอะไรไกลขนาดนั้นแล้วให้ ลมมันพัดไปก็ได้ เจอน้ำยาสูบต้ม
ไม่ใช่เป็นยาฆ่าแมลงนะคะ ตั้ง
มันโคตรสยองอ่ะ
เชี่ยหนอนอะไรวะ
มันต้องเป็นหนอนจากต่างดาวแน่เลยว่ะ
มันมีขาหน้าขาหลังอะเธอ
เฮ้ยลองดูเขี้ยวมันดิ
เห็นมาทางนี้แล้ว
หนอนต่างดาวแล้วผมว่าไม่ใช่หนอนในโลกมนุษย์หรอก
หนูจะฉีดไหม
ไม่ต้องลูกมันกัดมือเอา
และนี่เป็น ต้นสักอายุสามเดือนนะครับสามเดือนกว่าๆนะครับ มาดูกัน บางคนบอกว่าไม่เชื่อว่าสามเดือนนะ เพราะว่าเพื่อนผมปลูกหนึ่งปีเท่าเอวอยู่เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับดินด้วยนะครับ ของผมก็ไม่ใช่โตทุกต้นหรอกแต่ต้นเนี้ยมันสูงเกินอ่ะได้ประมาณสองเมตรละนะครับ ดูดิ ผมสูงเมตรแปดสิบนะ อันนี้น่าจะมีสองเมตรอะนะครับ ก็ อันนี้สามเดือนกว่านะครับ ก็ถ้าก็ลองนับย้อนกลับไปที่ผมลงคลิป ที่ทำระบบน้ำละวันนั้นอ่ะก็ประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงสามเดือนด้วยซ้ำนะครับ เอาตีไปสามเดือนนิดๆแล้วกันนะครับ เรามาดูครับศัตรูพืชที่เราจะกำจัดนะครับผม เอามาดู จะสังเกตได้ว่าใบจะเป็นรูนะครับ ใบเป็นรูเนี่ย เป็นรูหมดเลย นะครับ นะแล้วก็มาดูต้นที่รูเยอะๆดีกว่าเนาะ ต้นนี้ ต้นเล็กๆพวกนี้บางต้นเราเอามาปลูกที่หลังนะ เพราะว่าบางมันโดนขโมยไปนะครับ ไม่รู้ใครขโมยแล้วก็เอาต้นใหม่มาปลูกนะครับมันก็ เลยต้นเล็กไปหน่อย นี่ มันเป็นหนอนนะครับหนอนผมเห็นตัวแล้วล่ะ นะครับ มันเป็นหนอนที่กัดกินใบนะครับ โอเคเห็นไหม เห็นนะ เหลือแต่ก้านเลยครับใบไม่เหลือละก็ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดโดนหนอนกัดใบหมด เอายามาฉีดครับ น้ำต้มยาสูบครับ ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะโดนหนอนแล้วก็พอมันโดนหนอนกัดอ่ะมันกัดใบไม่เท่าไหร่มันกัดยอดพอกัดยอดปุ๊บต้นไม้มันชะงักการเจริญเติบชะงักการเจริญเติบโตนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้หรอกผมก็เปิด YouTube ดูนะครับเขาบอกว่าให้เอา ยาสูบไปต้มน้ำนะครับผมไปต้มน้ำเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งวันแล้วก็ค่อยเอาใส่ถังแล้วก็มาฉีดนะครับเรามาดูกันว่าน้ำต้มยาสูบหน้าตาเป็นอย่างไร อันนี้เป็นน้ำต้มยาสูบนะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องต้มก็ได้เพียงแค่เราเอายาสูบมาแช่น้ำทิ้งไว้สักหนึ่งถึงสองคืนแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับแต่ผมต้องการประสิทธิภาพให้ได้เต็มร้อยนะครับผมก็เอายาสูบไปต้ม มันโคตรเน่าเลย เพราะว่า มันเกินเกินสองวันนะครับ เพราะว่าผมติดภารกิจนะครับ เนี่ย เราจะใช้ หลักการแบบปลอดสารนะครับ เราจะไม่ใช้เคมีในการกำจัดหนอนนะครับ แล้วก็ผมจะได้ผมได้ถังตัวนี้มาจากในช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เจ้าหนึ่ง เขารีวิวว่ายอดเยี่ยมอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์เนี่ยมันเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เนี่ยมันสามารถฉีดได้ มันมีสายสะพายด้วยนะ เลย เห็นปะ
ลอง ลองเลยฉีดเลย
เห็นปะเห็นปะเห็นละอองมาใกล้ๆหน่อยเลย
เน่า
นี่นะครับ มันเป็นระบบแบตเตอรี่นะครับผมซึ่งว่าผมว่ามันจะต้องยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ผมก็เลยลองเอามาใช้ดู ก็ เดี๋ยวผมพ่นเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วผมก็จะต้อง กลับบ้านไปเขียนแบบต่อ อ๋อถึงข้างเลย น้องเป็นฝาข้างหลังได้ยัง
ไม่แน่ใจครับ
วิธีการใช้งานมันง่ายมากเลยนะพี่น้อง
พี่น้องอะไร
ทุกคน ต้นที่สามมีรังแตนด้วยนะ เราต้องพยายามให้อยู่เหนือลมเข้าไว้นะครับผมว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเลยถ้าเราอยู่เหนือลมแต่ถ้าเราอยู่ใต้ลมมันจะเป็นอะไรที่ยอดแย่แล้วนะครับ
แมสก็ไม่ใส่
ว่าน้ำนี่มันมีกลิ่นที่รุนแรงว่ะ ผมถึงว่าทำไมหนอนมันถึงกลัว นะเป็นน้ำต้มยาสูบนะครับอ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมทำนะครับครั้งแรกที่ผมทำมาผมเอาไม้เหน็บอกแล้วปรากฏว่าไม้มันช็อตผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปวิดีโอให้ทุกๆคนได้ดูนะครับ ก็หลังจากที่ผมฉีดไปสองถึงสามวันมันไม่มีหนอนเลยนะแล้วใบมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ฝนตกพอฝนตกปุ๊บมันก็ชำระล้างตัว ยาสูบไป แล้วก็วันนี้เราก็จะมาฉีดกันใหม่นะครับผม ก็ผมจะทำสักอาทิตย์ละครั้งเนาะ อาทิตย์ละครั้งแล้วกันนะเพราะว่ายาสูบมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ โอเค โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะฉีดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาจบคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะครับ
เยี่ยมลมโชยมา พัดในดวงนั้น คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสั้นชิดเชยชว ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำคุณนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่ทนและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเยมันคอยนอนยังละเมอ หาอยู่หนใด
คือด้านล่างตรงนี้ครับ ตอนแรกมันมีต้นไม้มีมีทางเราลงต้นต้นสักไว้ด้วยแต่ ปรากฏว่าเมื่อ กลางเดือนที่แล้วนะครับน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็เลยทำให้ บางส่วนตายไปแล้วก็บางส่วนที่รอดก็ชะงักการเจริญเติบโตชะงักการเจริญเติบโตนะครับก็คือมันไม่โตเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ผมคิดว่าดินมันคงชื้นอยู่ตลอดเนาะรากเน่านะครับมันก็เลยไม่ค่อยโต นะครับแล้วส่วนที่ตายก็ตายไปนะเดี๋ยวเราค่อยเอามาปลูกเพิ่มนะครับ เอามาปลูกปลูกใหม่ อันนี้เมื่อวานมันนอนเลยนะเนี่ยผมเอาไม้เสียบ เนี่ยตรงนี้มันน้ำท่วมเนี่ยยังยังหล่มอยู่เลยเป็นโคลนเลย อันนี้เป็นต้นที่มันไม่สวยนะครับมันคดๆงอๆนะครับเราก็เลยตัด พอตัดแล้วมันแตกใหม่นะครับพอแตกใหม่ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็นต้นที่ตรงนะครับแต่มันจะช้ากว่าเพื่อนนิดนึง แต่เชื่อได้ว่าประมาณ สองถึงสาม เดือนอ่ะมันจะต้องโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า ต้นที่แตกใหม่มันจะโตไวกว่าต้นต้นหลักที่มัน มีอยู่แล้วนะครับจากทฤษฎีนะครับที่เรียนมาจาก YouTube นะครับ จะสังเกตได้ว่าต้นมันเล็กกว่ากว่าคนอื่นนะครับเพราะว่ามันโดนตัดไปนะครับ ต้นมันคดนะครับผมพยายามทำให้มันตรงนะครับต้นไหนคดๆงอๆผมตัดหมดเลยนะครับแล้วให้มันแตกใหม่ ตรงนู้นก็เหมือนกันนะที่มันแตกใหม่ฮะ นู่นเลย ซูมไปเห็นปะ อ่ะ โอเคซูมกลับมานะครับ ก็คือต้นนั้นอ่ะ เราตัดนะครับมันมันออกแบบ มันไม่ตรงอ่ะนะเราจะตัดเลยตัดแล้วมันก็แตกใหม่นะครับ มีต้นหนึ่งนะต้นใหญ่มากเลย ที่มันที่ผมถอนเมื่อวาน อันนี้ว่ะดูดิมันเจาะเข้าไปเป็นรูแล้วมีตัวมันอยู่ในรูเลย อันนี้ถังที่อะไรนะ
ถังที่สอง
เราเท่าไหร่ถังละสิบลิตรใช่ป่ะ
ถังละสิบลิตร
ถังที่สามแล้วเมื่อเช้าเราก็เห็นปะ
อ๋อ
นี่ถังที่สี่ นะครับ สี่สิบลิตรผมแบกได้แค่ครั้งละสิบลิตรนะครับเพราะว่า ไอเนี้ยมันใส่ได้สิบหกลิตรอะแต่ผมใส่เอาทีละสิบลิตรมันยกไม่ไหวแบกไม่ไหวครับหนัก
มันหนัก
แบกได้เชือกที่มันให้มาไม่ค่อยมีความแข็งแรงครับ ปลอดสารครับปลอดเคมีนะครับผม น้ำต้มยาสูบ มันมีหนอนอยู่ในนี่เนี่ย ตอนนี้ผมเดินกลับมาผมเห็นหนอนมันอยู่ในรังเนี่ย อันนี้เมื่อเช้าเราฉีดแล้วมันมันหายไปแล้ว รังมันนะรังหนอน มีรังหนอน มันมีต้นอยู่ต้นหนึ่งน้องมาดูตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะรอดอยู่ได้อีกนานป่ะ เนี่ยปกติมันจะต้องมียอดอย่างนี้ใช่ไหมมาดูดิ ทุกคนดูว่ามันจะต้องมียอดแบบนี้นะครับ แต่ต้นนี้อ่ะ มันโดนกัดยอดไปนะยอดมันหายไป เนี่ย
มันจะรอดหรือเปล่าเธอ จะพ่นอีกพ่นอีก
ยอดมันหายไปผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ
แตกมาเปล่า
มันจะแตกขึ้นมาใหม่อีกเปล่าผมอยากให้มันแตกตรงกลางนะมันแตกข้างๆมันไม่สวยนะมันเป็นแขนง มันแตกข้างผมจะตัดกกเลยมันแตกใหม่ โอเคหวังว่ามันคงจะ รอดูรอดูเราคาดเดาไม่ได้ นะครับ หลายๆคนจะบอกว่าทำไมไม่ใส่แมสนะเพราะว่ามันมันไม่ใช่เคมีนะผมเลยไม่ใส่แมสนะครับ
แต่ก็เมาเหมือนกันนั่นน่ะ
เออเมามึนๆ มาดูอันนี้อันนี้ผมตัดออก เนี่ยผมตัดอันนี้ออก นะครับอันนี้ออกเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องโดนตัดนะครับตัดออกตัดออกเนี่ยเมื่อเช้า เพราะว่าต้นที่ผมตัดออกมันเป็นต้นที่ไม่ตรงนะครับ ตัดออก มันจะต้องเหลืออยู่รอดเพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นดูดิ เอาไว้แค่แค่ต้นเดียว เดี๋ยวผ่านไปการเวลาผ่านไปสักหนึ่งเดือนถึงสองเดือนมันก็จะโน้มเข้ามานะครับเป็นต้นเดียวกัน อันนี้ประมาณนี้ก่อน แล้วมันจะมีหลายๆต้นฉีดแล้วนนฉีดแล้วฉีดเมื่อเช้าไง มีหลายๆต้นที่มันแตกเป็นแขนงหมดตัดให้มันเหลือต้นเดียว รักพี่เสียดายน้องนะบางครั้งมันก็มีต้นที่มัน แยกออกสองต้นแล้วก็มันสวยทั้งหมดสองต้นเลยก็ไม่รู้จะไว้ยังไงก็ จำเป็นที่จะต้องออกหนึ่งต้นนะครับ จำเป็นที่ต้องออกหนึ่งกิ่งนะครับ
โคตรเปลืองยาเลย
ไม่เป็นไรหรอกต้นทุนน้อยเพราะเราไม่ได้ อะไรมากมายเราทำเองนะครับเอายาสูบมาต้มนะครับ โอเคครับก็ผมทำการฉีด น้ำยาที่เราทำมาแล้วนะครับ ฉีดหมดแล้วนะครับผมก็ ผมคิดว่าคลิปนี้เอาเป็นเอาแค่นี้ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนึงแบบที่เป็นคลิปที่เลือกตัดนะครับต้นไม้เป็นอันนี้เป็นหลักการของผมเองนะผมจะไม่ได้อ้างอิงกับใครหรอก นะครับผมก็ผมจะให้มันเหลือไว้แค่ต้นเดียวนะครับ จะไม่ให้มันแตกกิ่งนะครับผมเพื่อว่ามันจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกันนะครับผมเอาเป็นคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้จบละนะครับก็ ท่านไหนที่ดูคลิปนี้ครับก็เอาไปทำตามได้นะครับเพียงแค่ใช้ยาเส้นจริงๆแล้วเราไม่ต้องเอาไปต้มก็ได้นะครับผมเพียงแค่เอาแช่น้ำข้ามคืนแล้วก็วันต่อมาก็เอาไปใช้ได้แต่เนี่ยผมต้องการที่จะใช้เลยนะครับผมก็เลยต้องเอายาเส้นไปต้มนะครับแล้วก็รอให้เย็นพอเย็นปุ๊บก็มาใส่ถังฉีดนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้หนอนมันกัดใบมันมันมากินใบนะครับผม หลักการเนี่ยผมมันใช้ได้ผลนะเพราะว่าผมเคยทำครั้งหนึ่งแล้วแต่ครั้งนั้นอ่ะผมเคยถ่ายคลิปวิดีโอแล้วแต่ปรากฏว่าผมใช้ไมค์เหน็บอกแล้วไมค์มันช็อตก็เลยไม่ได้เอา วิดีโอลงใน YouTube ให้ทุกๆคนได้ดูนะครับผม คลิปนี้ผมไม่ใช้ไมค์แล้วนะครับพูดสดๆเข้ากล้องเลยเสียงอาจจะมีเสียงรบกวนสภาวะแวดล้อมเข้าด้วยนะครับ ก็เอาไปทำตามได้นะครับผมคลิปนี้นะครับ ใช้แค่น้ำต้มยาสูบนะครับปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีเคมีนะครับผม ก็ ลองดูนะครับลองไปประยุกต์ใช้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะ เลือกตัดกิ่งนะครับให้ดูแล้วกันนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่ากิ่งมันก็มีไม่เยอะให้ให้ดูนะครับเพราะว่า มันต้นไม้มันค่อนข้างที่จะ น้อยนะครับผม เราปลูกเท่าไหร่สองร้อยต้นสองร้อยกว่าต้นนะครับ ด้านล่างโดนน้ำท่วมตายนะครับก็ไม่ได้มาเติมถ้ามาเติมก็จะตายอีกเพราะว่าน้ำมันท่วมบ่อยนะครับก็เลยคิดว่า เดี๋ยวหาวิธีทำให้ น้ำมันไม่เข้ามาในไร่ดีกว่านะครับก่อนที่จะมาปลูกใหม่น้ำมันขังนะครับรากมันเน่านะครับผม โอเคไปละนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิป ตัดกิ่งให้ดูใหม่เป็นคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปละครับสวัสดีครับ แทน